สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ ยังไม่ได้เปิดคลิปเลยนี่นะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BellWarisara นะคะ ครับผมวันนี้นะคะก็ เบลกำลังจะไปเล่น คอนเสิร์ตนะคะที่ร้าน #จันทบุรีนะเราจะพาทุกคนไปทำงานกับเรานะคะ ซึ่งความพิเศษของการทำงานรอบนี้เลยคือ เราจะไม่ได้กลับบ้านค่ะทุกคน หลายคนอาจจะงงว่าไม่ได้กลับบ้านแล้วไงใช่ไหมคือเรายังไม่เคยไปทัวร์แบบที่ไปต่อกันโดยที่ไม่ได้กลับบ้านนะคะ คือวันนี้เราจะมีเล่นที่จันทบุรี ตอนกลางคืนนะคะ ที่ร้านแฮชแท็กเสร็จแล้วเราจะนอนที่จันทบุรี พรุ่งนี้เราจะตื่นเช้ามาขึ้นรถตู้ไปลงดอนเมือง แล้วทีนี้จากดอนเมืองปุ๊บเราจะส่งตัวเองตรงไปถึงเชียงใหม่นะ นั่นแหละก็เดี๋ยวเราเตรียมของเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ เตรียมกระเป๋าคู่ใจของเราเรียบร้อยแปะสติกเกอร์ไว้ข้างหน้าด้วย เพิ่มเอกลักษณ์ให้กับตัวเองนะคะเมื่อวานนี้เราไปถ่าย MV เพลง3มานะคะ ซึ่ง ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้หรือว่า MV เพลง3จะปล่อยก่อน ถ้าสมมติว่า MV เพลง3ปล่อยก่อนก็ฝากติดตามทุกคน เฮ้ย ฝากทุกคนติดตามด้วยนะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ ที่น่าจะกินข้าวไม่ทันนะ เราก็จะกินบราวนี่นะคะ ถามว่าเป็นอาหารเช้าได้ไหมก็ เอาให้อิ่มท้องก่อนพอนะคะตอนนี้ ช้อน ทุกคนเราแนะนำสิ่งนี้มากๆ มันอร่อยมากๆ Goodmate นะคะ
ใช่ไหม
พร้อมเรียบร้อย
ไปกี่วันไปกี่วัน
ไป10 วันจ้ะ <laughs>
และการเดินทางในวันนี้ของเรานะคะ ที่จะไปจันทบุรี เราใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ซึ่งถือว่านานมาก เมื่อยตูดมาก นี่ก็กินยานะคะ เพราะว่าคอเพิ่งหายนะคะ แล้วก็ นอนค่ะ นอนวนไปเสร็จแล้วก็ตื่นมา กินจ้ะ กินแล้วก็กิน แล้วก็กิน นะทุกคนหลับๆตื่นๆนะคะ ในเวลา 3 ชั่วโมง ฟ้าสวยมากนะ
และแล้วเราก็ถึง จันทบุรี ยังไม่ออกไปเพราะว่า ง่วง <sighs> ง่วง เดี๋ยวปาไปดูตอนสาว เย้แล้วเราก็ซาวกันเสร็จแล้วนะคะเพราะอุปกรณ์คู่ใจ in-ear ของเรานั่นเอง ท้องฟ้ามันสวยมากๆเลยแล้วคือทุกคนในร้านคืองงว่าดิฉันเดินออกมาหน้าถนนทำไม <laughs> เหมือนจะมาเรียกรถแต่เปล่าเรามาดูท้องฟ้านะเดี๋ยวให้ทุกคนดูเลยดีกว่า
หลังจากที่เราซาวเสร็จแล้วนะ แล้วก็กลับมาที่ที่พักนะคะ ซึ่งที่พักที่นี่ไกลมาก 1 ชั่วโมงทุกคน
ตอนนี้นะคะเราก็ วาร์ปมาแต่งตัว เรียบร้อยแล้ว อุ๊ย หนูขอไฟ1วิฮะ <laughs> ขอบคุณครับพี่หนุ่ม <laughs> ลืมบอก เดี๋ยวจะขึ้นโชว์ยังไงก็ รอติดตามนะ ไปก่อน สวัสดีเช้าวันที่2ในการใช้ชีวิต <laughs> คนแล้วตอนนี้เราก็เป็นเวลา ตี 3ป่ะใช่ไหม
ทุกคนฟังไม่ผิดค่ะ นี่คือเวลาตี 3ค่ะ เรานอนไปแค่1ชั่วโมงนะ แล้วก็ตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะไปดอนเมืองนะคะ ซึ่งฟ้าสวยมาก สวยจนต้องตื่นมาถ่ายนะ โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็โหลดของให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเราจะทำการบินไปนะคะ ก็จะเสียเวลาโหลดของนิดนึง ก่อนที่เราจะไปมาหม่ำข้าวกันนะคะ เนื่องจากทุกคนง่วงมากตอนนี้ก็จะอาจจะดูเป็นซอมบี้นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็มากินข้าวนะคะ ซึ่งเบลเพิ่งรู้ว่ามี food court ที่ดอนเมืองด้วยเหมือนกันนะ และเราก็ลืมว่าสิ่งนี้มันขึ้นเครื่องไม่ได้นะ ก็เลยต้องปื้ดตรงนั้นเลย
เฮ้ยทำเท่ทำทรงทำทรง ทำทรง อะไรแสงมันสวยไม่มีอะไรหรอก ทำทรงอยู่แล้วเหรอ ทำทรงเราน้องๆสุดหล่อสุดหล่อ เย้
เชียงใหม่ และแล้วนะคะเราก็ถึงเชียงใหม่กันแล้วนะคะ ซึ่งสภาพไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนตอนนี้คือเหลือแค่กายหยาบแล้วนะไม่ไหวง่วงถามว่าเบลง่วงคนเดียวหรือเปล่านะคะก็ดูจากหน้าพี่ทีมได้นะคะว่า ไม่ไหวแล้วต้องการนอนนะคะตอนนี้นะคะเราก็รอรถตู้อยู่นะคะให้รถตู้มารับเรานะคะเพื่อที่จะไปที่พักนั่นเอง หลังจากที่เก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ออกมาหากาแฟโซยกันนะคะมาเชียงใหม่แต่ไม่โซยกาแฟไม่ได้นะจ๊ะหลังจากกินกาแฟกันเสร็จนะคะก็กลับที่พักแต่งตัวแต่งหน้าพร้อมออกมาโชว์นะคะ งานนี้ก็จะคล้ายๆงานโอท็อปนะทุกคน
เราก็อยู่กันที่ FTI แล้วนะ แล้วก็เราดูว่าวันนี้จะโชว์เป็นยังไงนะคะ
ใช่ค่ะทุกคนเราลืมเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนดูค่ะ เนื่องจากเราตื่นเต้นกับของกินและเราก็ตื่นเต้นกับการโชว์อยู่นะคะ โอเคแล้วก็ข้ออ้างนั่นแหละค่ะทุกคนเราลืมนั่นเองนะ แล้วเราก็วาร์ปมาที่ร้านเนื้อย่างนะคะ ซึ่งเป็น signature ของวันนี้นั่นเอง เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะเอาจริงๆคือหนึ่งอย่างก็คือใจอยู่ที่เนื้อย่างแล้วนั่นเองนะ ทุกคนดูความน่ากินของมันคือใครมันจะไปไหวอะชื่อร้าน Beef Street Boy นะคะ ก็ไปหาตามกันได้นะ เสร็จแล้วเราก็กลับที่พักกันนะคะ แล้วก็เพิ่งรู้ว่าเชียงใหม่ได้เปลี่ยนมาเป็นเมียงดงเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้มานานมาก และเราก็จะวาร์ปมาในวันที่ 3 นะคะ ซึ่งเป็นวันกลับบ้านของเรานั่นเองนะเออคิดถึงบ้านมากคิดถึงตุ๊กตา
ฮัลโหลแล้วตอนนี้นะคะเราก็ กำลังจะกลับกรุงเทพกันเร็วนะคะว่าเราง่วงมาก ก็เดี๋ยวรอไปเจอกันที่กรุงเทพนะคะ
และแล้วนะคะเราก็ถึงดอนเมืองเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แวะกินเย็นตาโฟนิดนึงก่อนกลับบ้านนะคะ คือขอสารภาพเลยว่ากลับบ้านไปปุ๊บไม่ได้ทำงานจ้ะ หลับค่ะ ไว้เจอกันวันต่อไปนะคะ Good night
Good morning ค่ะ จากที่เมื่อวานนี้เราลงเครื่องมาจากเชียงใหม่ปุ๊บเราขอสารภาพเลยว่าเราสลบไปเลยจ้า เหนื่อยมากนะเมื่อวาน แต่ว่าวันนี้ก็ได้นอนอย่างเต็มอิ่มเรียบร้อยแล้ว แต่เราไม่ท้อค่ะทุกคน วันนี้เรามีงานต่อ วันนี้เรา หยุดงั้นก่อนได้เปล่า วันนี้นะคะเรามี สัมภาษณ์นะคะของแบรนด์ Things ตอนบ่าย 2
แล้ววันนี้ข้าวเช้าของเรานะคะคือ สลัดไก่ย่าง
เอลมีพีซ
เหมือนกับน้ำ ไอ้นี่เลยอะถ้ามันเค็มอะใช่ไหม
หรอ
ไม่รู้เดา
ต้องขนาดนั้น โอ้โหในกล้องน่ากินมากเลยอ่ะ
ไม่วันนึงมาเปิดมา
สาย จะหกไหมนะจะหกหรือเปล่า ถึงคาเฟ่แล้วนะคะ แล้วเราก็รอคุณจูนอยู่นะคะ ซึ่งคุณจูนวันนี้เขาจะมาดูแลเรา โอเค ก็เดี๋ยวรอเจอคุณจูนนะคะ ซึ่งตอนนี้เขากำลังหารถเบลอยู่ แต่เบลก็คือไม่เดินออกไป โอ้เห็นแล้ว มาแล้ว วันนี้ผมอัด vlog นะฮะ โอเคค่ะ
อะไรนะถามจริง
อัด โอ้แสงสวยจังเลย คุณจูน <laughs> ตะกี้ผมแอบถ่ายคุณตอนคุณเดินมาด้วย
ใช่เหรอ
ใช่
ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
วันนี้คุณจูนจะดูแลเรานะคะ
ถ่ายให้มา
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราต้องดูแลคุณจูนหรือคุณจูนจะดูแลเรากันแน่นะฮะ
เกลียดลองรถนี่เห็นไหมดูแลแล้วหนึ่ง
อ๋อโอเค
อ่านี่คือดินแดนอะไรนี้
นี่คือดินแดนอะไรไม่รู้ซึ่งอยู่แถวจตุจักรใช่ปะ
ไม่ใช่
อันนี้จะเอาไม่ใช่จตุจักรเหรอ
ไม่ใช่
ที่นี่คือที่ไหนวะ
สามเสน
อ๋อสามเสนใช่นี่คาเฟ่น่ารักมากทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูคาเฟ่ชื่อ เดี๋ยวแปะชื่อให้เพราะว่าจะไม่ได้
ชื่ออะไร
น่ารักมากน่ารักมากน่ารัก
น่ารัก อุ้ยคิ้ว ไอ้นะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ก่อนเอ๊ะ อันนี้ก็ ถ่ายเสร็จแล้วเลยเก็บอินเสิร์ตนะคะ อิ่มแล้วค่ะ
อินเสิร์ตเขาให้ทำอะไรมั่ง
กินกิน
กินหางานถนัด
กิน แล้วก็กิน
ซันชายกับมูโอ้ยโอ้ยโอ้ย น่ารัก เจ้าของช่องไม่รู้ แต่เดี๋ยวลงแน่ถ้าเห็น <laughs> นั่งแล้วครับ
อยากเลี้ยงหมา
จำได้ไหมน้องชื่ออะไร
กัญชา
กับ กับอะไร ไม่ได้อะไรนะพีดีอะไรนะ
ทีดีอะไร
ที่เขาห้ามถ่ายรูปคนอื่นนะ
อ๋อ PDCA
ฮะ
PDCA
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ PDCA คืออะไรวะอย่าบอกเขาว่าเรียนไซเบอร์เป็นพิเศษเข้าใจปะอ๋อ PDPA
ไม่ใช่ CA
PDCA คืออะไรวะPDCA คืออะไรวะ จบปี2แล้ว เดี๋ยวเราก็ กลับบ้านนะคะทุกคนร้อนมากๆวันนี้แต่ว่าสนุกมากหิวเดี๋ยวไปหาอะไรกิน รถติดมากตอนนี้คือแบบจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะเราออกมาตั้งแต่ตอนประมาณ5 โมงกว่าๆแต่ตอนนี้จะทุ่มหนึ่งแล้วนะซึ่งตอนนี้เราโมโหหิวมากแต่ก็เดี๋ยวรอดูไม่รู้เหมือนกันว่าจะกินอะไรแต่ว่าก็เดี๋ยวรอเข้าห้างก่อนนะ อยากซื้อเฮลิคอปเตอร์ว่ะ โอ้ร้อนร้อน มะเร็งไปแล้วครึ่งหนึ่งอะ ตอนนี้นะคะก็ เป็นเวลา น่าจะตี 1นะคะซึ่ง Goodmate เท่านั้นเวลานี้เพราะว่าไม่มีอะไรหวานน้อยไปกว่านี้แล้วโอเคทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาสรุป ทาง vlog นี้นะเอาจริงก็เป็นการ ไม่เชิงรู้หรอกแต่ว่าก็เป็นการไปร้องเพลง2 จังหวัดติดโดยที่ไม่กลับบ้านครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะก็สนุกนะสนุกมากๆ happy มากๆรู้สึกว่า เราชอบชีวิตตอนนี้ของเรามากๆเลย แบบที่มีแฟนคลับทุกๆคนเลย ขอบคุณมากๆจริงๆ คืนนี้ก็ลาไปก่อนนะทุกคน เพราะว่าเราไม่ไหวแล้ว แต่เราควรจะนอนได้แล้ว ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เบลด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ดูจนจบคลิปนะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย